สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการอาชีพออนไลน์ชุดไพ่พยากรณ์ไพ่แนววิถีชีวิตชุดไพ่แสงสุขกับดิฉันจีจี้อาภาดาพัฒนภูมิค่ะเราได้เรียนรู้ตัวอย่างของการวางไพ่และการอ่านไพ่ชุดมาตรฐาน12ใบกันไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจยากอยู่นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันต่อกับอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ไพ่นี้ถูกเลือกมาแล้วนะคะถูกมีคนเลือกมาแล้วเราก็จะวางให้ดูว่าเป็นตัวอย่างยังไงเริ่มจากใบแรก ตำแหน่งที่1เราวางเลยค่ะ นะคะตำแหน่งที่1คือเจ้าชะตา ตำแหน่งที่2การเงิน นะคะ ตำแหน่งที่3หลักฐานบ้านช่อง ตำแหน่งที่4ญาติผู้ใหญ่ค่ะ ตำแหน่งที่5บุตรบริวาร ตำแหน่งที่6ปัญหาอุปสรรค ตำแหน่งที่7ความรักคู่ครองนะคะแล้วก็หุ้นส่วน ตำแหน่งที่8สุขภาพค่ะโรคภัยไข้เจ็บเหตุเพศภัย ตำแหน่งที่9ก็คือความสุขความสมหวังความปรารถนา ตำแหน่งที่10ก็คืออาชีพ การงานค่ะ11ตำแหน่งนี้คือ ลาภยศ เกียรติยศชื่อเสียง12ใบสรุปคำทำนายของ12ใบนะคะ เมื่อ เจ้าชะตา เลือกไพ่มา12ใบ นะคะแต่ละใบก็จะถูกวางไว้ในแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่งที่1ภาพไพ่นี้คือตำแหน่งเจ้าชะตา เจ้าชะตาเนี่ยนะคะเราเจอไพ่ใบนี้เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าไพ่ใบนี้ คือไพ่ การแบกโลก ก็คือบุคคลท่านนี้เจ้าชะตาเนี่ย ผู้รับคำทำนายเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ชีวิตเขาเนี่ยมีภาระนะคะ แบกปัญหา108ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเงินการงานความรักหรือสิ่งต่างๆปัญหาที่แบกเนี่ยมันหนักเอาการอยู่ค่ะมันไม่สามารถที่จะปลดลงไปได้ง่ายๆเพราะลูกโลกนี่หมายถึงปัญหาภาระใหญ่แต่เป็นภาระนอกบ้านนะคะไม่ใช่ในบ้านปัญหาที่ต้องรับผิดชอบสูง เพราะว่าเขามีโซ่ล่ามอีกทีหนึ่ง ดูนะคะว่า ถ้าเป็นเราเนี่ยคงไม่โอเคมากๆเลยปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ชีวิตนี้รู้สึกมันรันทด จะยังไงดีต้องยอมรับค่ะว่า เกิดขึ้นแล้วก็ต้องหาทางปรับเปลี่ยนนะคะเจ้าชะตาจะเจอปัญหาของการแบกภาระมากมายไม่สิ้นสุด นะคะแบกต่อไปไม่พอเดินยังลำบากเลยค่ะ ถ้าโดยรวมๆเนี่ยสุขภาพก็อาจจะเสียหายด้วยนะคะ อันนี้ภาพรวมนิสัยใจคอเป็นคนเสียสละค่ะ เป็นคนที่อมทุกข์แต่เป็นคนที่มีความคิดดีนะคะในเรื่องของ ความคิดก้าวหน้าพัฒนานะคะเพราะเป็นเรื่องงานที่นอกบ้านลูกโลกนี่หมายถึงสิ่งมากมาย ที่ไม่เกี่ยวกับที่บ้านเลย ตำแหน่งที่หนึ่ง ใบนี้เราวางไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็ตามมาด้วยตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองสิ่งที่เราจะเห็นนะคะ ก็คือภาพไพ่ เข็มแทงหัวใจ เข็มแทงหัวใจไม่พอความหมายของไพ่หน้าไพ่ ยังมีหนามล้อมรอบอีกเข็มปัก3ด้ามเลยแล้วก็มีหนามอีก แล้วสภาพหน้าไพ่ในอึมครึมนะคะ เรียกว่าตอนนี้สถานะการเงินของผู้รับคำทำนายเนี่ย ไม่ดีค่ะ ส่งปัญหาผลเสีย ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ง่ายๆอย่างนี้นะคะต้องรอเวลา แต่การรอเวลาของเขาเนี่ยก็เป็นการรอเวลาแบบที่มันขมขื่นใจค่ะหนี้สินปัญหาเยอะแยะ ไม่พอ ยังเจอการบีบรัด การเอาเปรียบการคดโกงนะคะ คนที่รักก็อาจทำให้เสียใจได้คนที่รักอาจโกงเงินได้ทุจริตคดโกงแล้วก็ถูกเอาเปรียบ ถูกแย่งชิง การเงินทุกอย่างสูญเสียหมดค่ะ ภาพนี้ ถือว่าแก้ไขยากนะคะ แก้ไขยากเนี่ยแล้วยังทุกข์อีกต่างหากหาทางแก้ไขก็ไม่ได้ง่ายนี่คือตำแหน่งที่2ตำแหน่งการเงินเราเจอไพ่เสียแล้ว ซึ่งมองดูแล้วเนี่ย เครียดค่ะแต่เราจะบอกให้รู้ว่าอย่าเพิ่งเครียดนะเพราะว่า เผื่อจะมีวิธีการแก้ไข มาค่ะ เราก็จะมาดูต่อนะคะ ในตำแหน่งที่3โอ้ย ดูแล้วก็ เหนื่อยค่ะ มีดปักหลัง นะคะและยังมีหน้าภาพไพ่เนี่ย ยังมีงูนอนบนขอนไม้กิ่งไม้นี่อีก ภาพนี้ชี้ให้เห็นถึงความน่ากลัวนะคะความน่ากลัวความลึกลับความฉงนอันตรายแต่ไพ่เสียอันนี้ ไพ่น่ากลัวใบนี้ อยู่ในตำแหน่งหลักฐานบ้านช่องค่ะ เราต้องบอกไว้เลยว่า ถ้าเกิดไพ่ใบนี้มาอยู่ในตำแหน่งหลักฐานบ้านช่องต้องระวังค่ะ อันตรายจะมาถึงตัวคุณแต่อย่าเพิ่งจิตตก นะคะ หน้าภาพไพ่เลยอาจจะดูน่ากลัวดูรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย เราต้องระวังให้ดีเป็นการเตือนนะคะไพ่ขึ้นมาแบบนี้โดนมีดปักหลังก็คือเราอาจจะโดนคนทำร้ายนะคะหรืออาจจะโดนคนคิดไม่ดีแทงข้างหลังโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่ามันปักข้างหลังไงฮะไม่รู้ตัวแน่นอน แล้วดูสภาพนะคะมีงูเนี่ยอยู่บนนี้อีกก็ย่อมหมายถึงว่า เฮ้ยคุณเนี่ยโดนทำร้ายขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณยังต้องระวังอะไรอีกต่างๆมากมายอีกนะ สถานที่ที่คุณอยู่เนี่ย ต้องระวังนะคะ 1. อสรพิษสัตว์ร้ายหน้าไพ่จะชัดถ้าคุณอยู่ในบ้านหรือในพื้นที่ที่มันรกๆคุณก็ต้องไปกำจัดนะคะให้สิ่งที่มันรกมัน เป็นที่ซอกซอนของอาศัยตัวอยู่กับพวกอสรพิษทั้งหลายเนี่ยมันจะได้ไม่มีนะคะแล้วก็เตือนอีกอย่างหนึ่งว่า คุณอยู่เฉยๆดีๆคุณอาจจะถูกทำร้ายก็ได้คุณกลับบ้านไปอาจจะมีโจรซุ่มหรืออยู่ในบ้านเนี่ยคิดทำร้ายคนคุณฉกชิงคุณ ทรัพย์สินคุณก็ได้ซึ่งประกอบไพ่อันนี้แล้วเนี่ยในภาพเนี่ย ต้องระวังอย่างมากค่ะ ใบที่3ผ่านไปนะคะในตำแหน่งที่3สถานภาพบ้านช่องก็น่าเป็นห่วงนะคะ ส่วนใบที่4ค่ะ ใบนี้ เขาจะหมายถึงญาติผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ของคุณ หรือญาติผู้ใหญ่ของคู่ของคุณ หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่คุณดูแลอยู่ นะคะภาพนี้เป็นภาพที่ กำลังจะบอกถึงว่าญาติผู้ใหญ่คุณเนี่ย มีการเดินทางค่ะ นะคะเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งอย่างมีความสุขกายสบายใจอยากไปเที่ยว อยากจะไปเที่ยวอยากจะมีคุณไปด้วยฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรู้ใจเขานิดนึงนะคะว่าการที่ญาติผู้ใหญ่เราเนี่ยอยากจะเที่ยวอยากจะไปด้วยเนี่ยก็แสดงว่าอยู่บ้านเนี่ยเหงา แล้วนิสัยญาติผู้ใหญ่เราเนี่ย อาจจะเป็นพ่อหรือแม่เราเนี่ยคุณไม่ใช่ปล่อยท่านเหงานะคะถ้าท่านเป็นอย่างเงี้ยคุณไม่ใช่ทำแต่งานปล่อยให้เหงาไม่รู้เรื่องไม่เคยสอบถามอะไรเงี้ยไม่ได้คุณต้องใส่ใจค่ะพาท่านไปเที่ยวพาท่านไปรื่นเริงบ้างเพราะว่าท่านชอบนะคะและในส่วนของ ความต่างๆเนี่ยที่เราเห็นในหน้าไพ่เนี่ยมี3คนก็เลยส่งผลบอกว่า คนในภาพเนี่ยกำลังส่งถึงนิสัยใจคอว่าชอบไปไหนมีเพื่อนฝูงไม่ชอบอะไรคนเดียว จิตใจก็ชอบออกนอกบ้านค่ะไม่ชอบอยู่บ้าน ตำแหน่งที่4ผ่านไปแล้วตำแหน่งที่5นะคะตำแหน่งบุตรบริวารค่ะ เนี่ย ภาพไพ่ขึ้นมาเลยค่ะ ภาพไพ่นี้ก็แลดูไม่ค่อยดีนะคะ ตำแหน่งที่5นี่คือตำแหน่งบุตรบริวารค่ะ คนใกล้ตัวเราหรือลูกน้องนะคะแต่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ในทางเชิงลบไพ่เสีย เรากำลังจะบอกว่า บริวารของคุณเนี่ย หรือลูกน้องของคุณเนี่ย คุณอย่าไว้วางใจนะคะ เขา อาจจะมีพฤติกรรม หรือ สิ่งที่ไม่ดีกับคุณ ส่งผลเสียให้กับคุณและงานของคุณ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย ขึ้นไพ่อีกาดำเนี่ยก็หมายถึงว่า คุณเนี่ยนะอาจจะโดนเอาเปรียบโดนโกงนะคะแล้วเขาเนี่ยอาจจะเห็นเงิน มากกว่าความซื่อสัตย์ที่เคยมีให้คุณ เขาจะมีเหตุจำเป็นอะไรไม่รู้ที่จะต้องใช้เงินแต่บอกได้เลยว่าใบนี้เขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณแล้วแม้กระทั่งบริวารลูกของคุณเองก็ต้องระวังนิดนึงลูกอาจจะโกหกเราเพื่อจะต้องการเงินเอาไปเพื่อใช้ประโยชน์ของตนโดยที่ไม่พูดความจริงฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีนะคะว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นกับเราไพ่เนี่ยสามารถบอกเราได้นะคะว่าเราจะต้องระวังตัวยังไง ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งลูกน้องบริวารแม้กระทั่ง ตำแหน่งนี้ก็บอกถึงสัตว์เลี้ยงเรากำลังบอกว่าถ้าพูดถึงสัตว์เลี้ยงเนี่ย สัตว์เลี้ยงเราอาจจะหายก็ได้ค่ะ มีคนมาเอาไปอาจเช่นคุณมีแมวเปอร์เซีย สวยงามคุณก็อาจจะถูกขโมยอาจจะมีคนมาขโมยไปก็ได้เห็นไหมคะ ความหมายไพ่เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งแล้วการขยายความเนี่ยมันก็สามารถทำนายได้แต่ละหน้าไพ่แต่ละหน้าไพ่เป็นอย่างไรนะคะแต่ใบนี้ไม่ดีนะคะเป็นในเชิงเสียหาย ผ่านไปแล้วค่ะ ตำแหน่งที่5รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะมาค่ะตำแหน่งที่6ปัญหาและอุปสรรค สิ่งที่จะต้องเจอ บอกได้เลยว่า คุณจะติดขัดค่ะ อะไรที่คุณคาดหวังไว้ การเงินการงานนะคะหรือการติดต่อ connection ต่างๆที่คุณคิดอยากจะได้ คุณจะไม่ค่อยสมหวังนะคะ มันจะมีการติดขัดถูกล็อกเอาไว้มีอุปสรรคมากมาย เท่านั้นไม่พอ คุณก็จะต้องระวังนิดนึงในเรื่องคดีความทำไมเราถึงพูดถึงเรื่องคดีความด้วย เพราะ หน้าไพ่เนี่ยมีเรื่องตำรวจมีเรื่องออกใบสั่งนะคะไม่ว่ามากน้อยเนี่ยก็ต้องระวังถ้าคุณมีเรื่องคดีความอยู่บ้างแล้ว คุณอาจจะ เรียกว่าไม่ได้ชนะซะทีเดียวอาจจะมีปัญหานะคะจะต้องมีปัญหาถูกล็อกเอาไว้ปัญหาต่างๆไม่คลี่คลายนะคะ จะหาคนช่วยเหลือก็ไม่ง่ายนะคะคุณต้องทำถูกต้องเท่านั้นถ้าคุณทำอะไรถูกต้องเนี่ย มันก็จะส่งผลดีกับคุณ แล้วในเรื่องอุปสรรคเนี่ยมันบอกได้เลยว่าต้องยอมรับค่ะคุณจะดื้อดันทุลังว่าจะให้มันผ่านไปมันไปด้วยดีไม่ได้เอาชนะ ต้องใจเย็นๆค่ะตัวเนี้ยรอเวลานะคะตำแหน่งอุปสรรค ศัตรูอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือ คือสิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยมันก็จะเป็นการติดขัดจริงๆเรามาถึงนะคะ ตำแหน่งที่7ค่ะ ตำแหน่งที่7เนี่ย มันจะหมายถึงเรื่องความรัก คู่ครองนะคะแล้วก็หุ้นส่วน ไพ่นี้ถ้าเราถามว่าคนรักของเราเนี่ย เป็นยังไง คนรักของเรา ถ้าเป็นผู้ใหญ่บางครั้งก็มีความคิดเป็นเด็กๆไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรที่จะมีสาระนัก แล้วก็ยังไม่ได้คิดก้าวหน้าเท่าไหร่นัก ยังอยู่เดิมๆนะคะเราต้องการให้คนรักเรามีการเปลี่ยนแปลงทำการพัฒนาตัวเองขึ้นให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นให้มีความตั้งใจทำมาหากินมากขึ้นทำใจค่ะ เขายังเป็นเด็กอยู่ ยังอยากที่จะเล่นยังอยากที่จะเที่ยวยังอยากที่จะเริงร่าไม่มองเห็นถึงปัญหาใดๆทั้งสิ้นรู้แต่เรื่องของตัวเองเท่านั้นว่าตัวเองต้องการอะไร นะคะไม่ค่อยแคร์ใครค่ะสนใจแต่ตัวเองนะคะรอบข้างก็ยังเที่ยวเตร่อยู่ยังมีความสุขอยู่นะคะอันนี้ในเรื่องคนรักและถ้าถามในเรื่องหุ้นส่วน นะคะที่จะทำงานร่วมกับเรา ก็ไม่ค่อยมั่นคงนักนะคะเพราะว่าเขาขึ้นม้าโยกเยกอะค่ะความหมายในไพ่อุปกรณ์ในไพ่และสิ่งรอบๆในไพ่เนี่ยมันจะถ่ายทอดออกมาได้ มันไม่มั่นคงนะคะการที่คุณมีหุ้นส่วนการทำการค้ากับใครเนี่ย คุณทำใจไว้นิดนึงว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่มีความมั่นคง สักเท่าไหร่นัก ก็ลองดูนะคะเขาก็ทำเรื่อยๆขำๆมาค่ะถามว่าจะเอาจริงจังจริงจังเนี่ยมากกับเขาไม่ได้ทำใจไประดับหนึ่งนะคะ ในเรื่องความรักก็ผ่านไปแล้ว เราก็จะมาดูตำแหน่งต่อไปค่ะ ตำแหน่งที่8ขึ้นมาแล้วค่ะ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เราจะพูดกันถึงเรื่อง สุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเหตุเพศภัย นะคะเราก็มันจะมาดูหน้าไพ่ก่อนว่าไพ่นี้มันคืออะไร ไพ่นี้มันคือไพ่ในเรื่องการที่ว่าดูแลตัวเองค่ะ บอกได้เลยค่ะสุขภาพที่คุณจะเจอคืออะไรไหมคะ อ้วนค่ะ คอเลสเตอรอลสูงรับรอง คุณเจอแน่นอนคุณต้องระวังตัวเองนะคะว่าความอ้วนการมีปัญหาเนี่ย ส่งผลเสีย นะคะคุณควรจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแนะนำค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ โดยการออกกำลังกายเพราะเราจะรู้อยู่แล้วว่าสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ย อ้วนเนี่ยมันคือคอเลสเตอรอลไขมันอุดตันไม่พอนะคะรูปร่างก็ไม่สวยเสียแต่คุณน่ะมีความหวังส่องกระจกว่าสักวันฉันต้องสวยแต่เราต้องทำจริงนะคะเป็นการเตือนว่าถ้าสุขภาพมาแบบนี้มีการเสียหายแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณมั่นใจตัวเองเกินไปคุณอยากดีอยากสวยแต่คุณไม่ลงมือทำก็ไม่ได้ค่ะคุณต้องทำค่ะคำแนะนำนะคะสุขภาพอ้วนๆแบบนี้ต้องเปลี่ยนตัวเองออกกำลังกายให้มากค่ะเพื่อตัวเราเองสิ่งดีๆจะได้มาหาตัวเราเองนี่คือความหมายไพ่นะคะ แล้วมันอยู่ในตำแหน่งสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บ คราวนี้เรามาตำแหน่งต่อไปนะคะ เราต้องจำตำแหน่งให้ได้นะคะเพราะตำแหน่งเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ตำแหน่งต่อไป คือตำแหน่งที่9ตำแหน่งนี้กำลังบอกถึง ความหวัง ความปรารถนา ในภาพไพ่ผู้หญิงคนนี้ที่ใส่แว่นตาเนี่ย นะคะเขาถือ เขาเรียกว่าถือมีในมือเขาเนี่ยเขาถือบ้านอยู่ในมือ เนี่ย แล้วตัวนี้เป็นคอนโดคือการเลือกค่ะจะเลือกอะไรดีสับสน จะเลือกอะไรดีแต่สิ่งที่แน่นอนคือ สิ่งที่เขามีอยู่คือมีบ้านหลังเล็กและดูน่ารัก แต่นางเนี่ย ก็ยังรู้สึกอยากจะได้คอนโดมันเป็นการสับสนและการที่จะเลือกว่า จะเลือกอะไรดีนะคะ อยากได้อะไรเนี่ยจะได้สมหวังไหม บอกได้เลยว่าความปรารถนาของเขาเนี่ยเขาอยากได้คอนโดเพิ่ม ก็มีโอกาสค่ะแต่ยังไงเนี่ยก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะก็อย่าไปคิดอะไรมากไพ่นี้ดูรายละเอียดของไพ่นะคะผู้หญิงถือบ้าน แล้วก็ผู้หญิงใส่แว่นตา การใส่แว่นตาเนี่ยหมายถึงว่า เขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาวิธีการมองวิชั่นของเขาเนี่ยอาจจะมองใช้ความรู้สึกนะคะว่าจะเลือกอะไรดีใจเนี่ยอยากคอนโดแต่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้หรอกอย่าคิดอะไรมากแต่มีโอกาสสมปรารถนานะคะแต่ต้องรอค่ะระยะเวลาเท่านั้น ผ่านไปแล้วค่ะ ไพ่ในตำแหน่งที่ผ่านมาคือตำแหน่งความสุขความสมปรารถนาความสมหวังอะไรก็ตามเนี่ยนะคะความคาดหวังเนี่ยผ่านไปแล้ว เป็นตำแหน่งที่9มาค่ะ เรามาที่ตำแหน่งที่10การงานอาชีพ ตำแหน่งนี้ กำลังบอกว่า เป็นไพ่ที่การช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือมีคนเนี่ยพยุงคนแก่ บอกได้เลยว่างานของคุณเนี่ย คุณสบายใจได้ ต่อให้คุณมีปัญหาอะไรบางอย่าง แต่คุณเนี่ยในเรื่องการงานอาชีพ คุณเนี่ยได้รับการช่วยเหลือนะคะ มีคนมาพยุงประคับประคองคุณมีคนช่วยเหลือคุณ คนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะอย่าไปดูถูกคนอายุน้อยบางครั้งเราอายุเยอะประสบการณ์สูงเราอาจจะอีโก้สูงนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เป็นเด็กกว่าเราแต่เขาอาจจะมี connection ดีกว่าเราเนี่ยเราก็ต้องยอมรับกำลังบอกให้รู้ว่าในตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามมีคนที่จะช่วยเหลือคุณเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ อะไรก็ตามเนี่ยคุณยินดีเถอะค่ะ นะคะคุณจะรู้สึกดีจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ในเชิงบวกคุณจะรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นใจว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะการที่ไม่อยู่คนเดียวคืออะไรคุณมีคนช่วยเหลือ ถ้าถามว่า เจ้าชะตา อยากจะรู้ว่างานจะเป็นยังไงใบนี้กำลังบอกเลยว่าคุณกำลังมีคนช่วยเหลือคุณอยู่นะคะสบายใจได้นะคะ คนช่วยเหลือนี่ก็ดีนะคะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีเราสังเกตจากอะไรรู้ไหมคะเสื้อผ้าที่สวมใส่ นะคะเรียกว่าคนแก่ท่านนี้ ถึงจะเจ็บป่วยแต่ก็ยังดำรงตัวเองไปได้เนี่ยเปรียบให้ดูนะคะว่าถ้าคุณทำงานเนี่ยคุณก็มีคนช่วยเหลือคุณค่ะ แล้วดีด้วยนะคะคนช่วยเหลือคุณเนี่ย connection ดีด้วย แล้วเขาพร้อมที่จะยินดีที่จะช่วยเหลือคุณ ตำแหน่งที่10ผ่านไปค่ะ เรามาพูดถึงตำแหน่งที่11ตำแหน่งที่11นี้ คือ ตำแหน่งที่ชื่อว่า เขาเรียกว่าตำแหน่ง ลาภยศหรือชื่อเสียงนะคะ ตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะหมายถึงเครดิตชื่อเสียงของเรา ไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยในตำแหน่งนี้ไพ่จุดเทียน ไพ่นี้ก็บอกได้เลยว่ามีแสงเทียนอยู่ค่ะ ก็คือเราเนี่ยมีโอกาสดีอยู่ค่ะ ชื่อเสียงเรายังดีอยู่เรายังไม่ถูกหดหายไปคนยังนึกถึงเราอยู่นะคะ เราเนี่ยชื่อเสียงดีตรงไหนนะคะเราซื่อสัตย์ ช่วยคนอื่นช่วยเหลือดีเป็นคนมีน้ำใจนะคะแล้วเป็นคนพร้อมที่จะ มีจิตใจดีๆช่วยให้คนอื่น ไปสู่เส้นทางดีๆได้สนับสนุนคนอื่นได้ดีเพราะอะไรคะเทียนเนี่ยยังมีแสงสว่างอยู่ยังไม่ดับตัวคุณเองเนี่ยคุณก็ยังมีออร่าน้อยๆนะคะคนก็ยังเห็นความสำคัญของคุณเพราะว่าเทียนเนี่ยส่องประกายถึงแม้จะแสงน้อยแต่ก็มีประโยชน์คุณนะยังมีประโยชน์อยู่นะคะกับคนอื่นๆแล้วเนี่ยค่ะดูนะคะในภาพ มีเชิงเทียนสีทอง ยังไงก็ตามเนี่ยชื่อเสียงคุณดี มีคนสนับสนุนคนที่สนับสนุนคุณเนี่ยก็เป็นคนที่มี power เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีไพ่ใบนี้ถึงได้บอกมาว่าชื่อเสียงคุณ มีโอกาสเติบโตได้อีก แล้วยังคงอยู่ได้ดีนะคะต่อให้ คุณเนี่ย สมมุติว่าคุณเป็นคนทำงานใกล้เกษียณ บอกได้เลยว่าถ้าขึ้นไพ่ตัวเนี้ยคุณยังมีชื่อเสียงคนยอมรับคุณอยู่นะคะเห็นความสำคัญคุณอยู่ไม่ใช่เกษียณไปแล้วก็แบบไม่มีใครสนใจเนี่ยคุณยังเป็นสิ่งดีๆนำทางแสงสว่างให้คนอื่นอยู่นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีสำหรับ ชื่อเสียงนะคะมาค่ะ ใบสุดท้ายใบที่12สรุปคำทำนายเจ้าชะตาจะต้องเจออะไรกับใบสรุปนี้ใบนี้กำลังจะบอกให้รู้ว่า เจ้าชะตาจะต้องเจอกับไพ่ที่เป็นภาพไพ่เนี่ยเขาเรียกว่าไพ่พระยืนอยู่บนต้น แล้วก็มียืนอยู่บนต้นหนามนะคะชื่อหน้าไพ่เขาเป็นอย่างนั้น ก็คือความหวังการรอคอยแล้วก็ความศรัทธาเชื่อมั่น นะคะความสบายโปร่งใจสบายใจ แต่อันนี้มันเป็นใบสรุปก็หมายถึงว่า12ใบเนี่ยที่เราดูกันมาเนี่ยนะคะความหมายแต่ละใบเนี่ยมันมีทั้งดีไม่ดี ปะปนกันนะคะแต่ใบสรุปนี้ก็บอกว่าถึงจะมีเหตุการณ์ ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเจ้าชะตาเจ้าชะตาจะต้องแบกรับภาระหรืออะไรก็ต่างๆก็ตามใบนี้เนี่ยมันก็ส่งผลนิดนึงว่าเราอาจจะทำใจ แล้วก็เตือนแนะนำว่ารอเวลาแต่ในการรอเวลาเนี่ยคุณต้องทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณและคิดดีๆทำดีๆโดยเฉพาะคิดบวก คุณอย่าจิตตกนะคะและอย่าคิดลบเพราะว่าคิดลบมันช่วยอะไรไม่ได้ ใบนี้ใน12ใบนี้มันก็จะแนะนำว่า คุณต้องมีสมาธิมีสติในการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิต รู้จักว่า อะไรควรจะผ่อนปลนบ้าง อย่าดึงฉุดรั้งตัวเองให้ไปอยู่ในทิศทางที่ไม่ดีมีเรื่องเศร้าก็เศร้าเหลือเกินมันไม่ใช่ค่ะยังไงตัวนี้ขึ้นมาคุณก็มีความหวังคุณยังมีคนดูแลกันอยู่เพราะใน12ใบที่เราจะพูดถึงที่เราพูดผ่านมาเนี่ย อาจารย์ก็จะย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งว่าทำไมสรุปแล้วคุณยังมีคนช่วยเหลือเพราะเวลาไพ่เนี่ยมันเชื่อมต่อกันเนี่ยนะคะทั้ง12ใบเนี่ยมันจะบ่งบอก เราก็จะย้อนกลับมาดูไม่ใช่ทบทวนแต่กำลังให้ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไพ่ตัวนี้เหนื่อยล้าลำบากมากมายภาระรับผิดชอบสูงนะคะ อยู่ข้างนอกเนี่ยโอ้โหทำงานน่าดูเลยใส่สูทผูกไทก็เรียกว่า คุณรับผิดชอบสูงจริงๆก็ต้องเจอปัญหานะคะปัญหามากมายที่ตามมาแต่คุณผ่านได้เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลักๆสำคัญเนี่ยคือในเรื่องการงานกับชื่อเสียงเนี่ยมันสำคัญถ้าคุณเนี่ยการงานไม่ดีจริงๆตามเข้าไปอีกคุณก็จะแย่ต่อให้งานเจอปัญหามากมายคุณก็ผ่านได้มีคนช่วยเหลือคุณมีใบการงานเนี่ยมีคนพยุงช่วยเหลืออยู่ นะคะก็ถือว่าส่งผลดีชื่อเสียงก็ยังดีอยู่ นะคะ เนี่ยอาจารย์กำลังย้อนกลับมาว่าให้เราทำความเข้าใจแต่ละใบเราจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะไม่มีอะไรยาก คุณแค่เพียงไปทบทวนนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันเนื้อหาสาระไพ่แต่ละใบเนี่ยมันมีคำตอบแต่อยู่ที่ว่าเราจะตีความและคำตอบเป็นยังไงบ้างนะคะ สิ่งปัญหาที่เราจะเกิดขึ้นเนี่ยอย่างอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำนิดนึง ใบที่2เนี่ยเรายกตัวอย่างเรารู้ว่าปัญหาการเงินเราเจอแบบเนี้ย เมื่อกี้เราก็พูดรวมๆไปว่าเราจะแก้ไขโดยการใช้เวลารอเวลา มันดีที่สุดแล้วก็ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาถึงหนามมันจะพันอยู่แต่มันก็สามารถที่จะคลายได้นะคะวันนี้มันล็อกคุณอยู่แต่มันก็จะมีคนช่วยคุณค่ะตามการเงินแต่อันเนี้ย ในเรื่องที่อยู่อาศัยคุณอาจจะเจออะไรที่เป็นโทษกับคุณก็ให้ระวังตัวนิดนึงระวังกับ มิจฉาชีพนะคะการสูญเสียเงินทองซึ่งมันจะเกิดกับเราเราก็มีความรอบคอบมีความระวังตัวให้ดีนะคะมันก็จะส่งผลดีกับเราอีกใบอีกอย่างหนึ่งนะคะใบนี้กำลังบอกถึงเจ้าที่เจ้าทางคุณอาจจะไม่ค่อยได้สักการะไหว้เจ้าที่เจ้าทางคุณก็ได้ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณต้องกลับไปย้อนลองดูซิว่าคุณได้นึกถึงท่านบ้างหรือเปล่านะคะก็จะได้ส่งผลดีปกป้องคุ้มครองคุณนะคะให้แคล้วคลาดปลอดภัย อันเนี้ย ทั้งหมด12ใบที่เรามาคุยกันวันนี้มันเป็นเคสตัวอย่างที่อีกเคสที่จะยกตัวอย่างขึ้นมา เพื่อให้มันมีความเข้าใจแทรกซึมเข้าไปนะคะแล้วคุณจะได้เข้าใจอะไรง่ายๆแล้วดูมีหลักการแล้วก็นำพากันขยายความได้อีกนะคะ วันนี้เนี่ยเราเรียนรู้กันผ่านไปแล้วอาจารย์คิดว่า แต่ละท่านเนี่ยอยากจะย้ำเตือนนะคะต้องทบทวนค่ะ ทบทวนนะคะทบทวนและทบทวนมันแล้วก็แสดงความเข้าใจของแต่ละใบนะคะไม่ยากบอกได้เลยสามารถทำได้แล้วก็บอกนิดนึงนะคะว่า คุณเนี่ยเวลาอ่านไพ่เปิดไพ่ ต้องย้ำนิดนึงว่า คุณต้องมีสมาธิจริงๆนะคะ ทั้งผู้รับคำทำนายและผู้ทำนายแต่พวกคุณเรียนไปเนี่ยคุณจะไปเป็นผู้ทำนายนะคะคุณก็ต้องมีหลักการคุณก็ต้องแม่นยำนะคะแล้วก็ มีเหตุมีผล ไม่ใช่คุณทำนายตามความรู้สึกคุณอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้คุณต้องมองให้เห็นเลยนะคะชัดๆเลยว่า ภาพไพ่แต่ละใบเนี่ย ความหมายมันแตกต่างกัน แต่ในความแตกต่างกันเนี่ยไพ่แต่ละใบเนี่ยก็มีทั้งไพ่ดีและไพ่เสีย ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็สามารถแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะคะแล้วส่งผลดีๆให้กับคุณ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนการวางและการทำนายไพ่ชุดมาตรฐาน12ใบกันไปอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาดูตัวอย่างการวางและการอ่านไพ่ชุดมาตรฐาน12ใบเพื่อความเข้าใจต่ออีกครั้งอย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ